เมื่อโอรสของพระเจา้าสกรตทั้งหลายเอาอบทตามลำดับคอตระกูลแล้วก็เพื่อเป็นบริวายขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเจ้ามหานามสกยะผู้เป็นที่ปรจะจแายท่านอนุรษว่าพ่อในตระก,กูลของพวกเราใครใคที่จะบวชแล้วก็ไม่มีเธอหรือว่าฉันจะต้องบวช ในพระพุทธศาสนาตอนนี้ก็เพราะวา่าทุกตระกูลเขาบ,บวชกันหมดตระก,กูลขาดตระกูลเราตระกูลเดียวเท่านั้นท่านจารุตเจนีถามว่าหม่อมฉันจะเป็นสุขมุมรชาติอย่างยิ่งคนอย่างฉันนี่ควรจะบวชได้หรือพี่ฉันเห็นจะไม่ยอมบวชแนะ่เพราะว่าการบวชเป็นของหนะัก เจนพระที่บวชแล้อลมีความลำบากกันอยู่มากเป็นอนว่าทนเจ้ามหาน,นามที่ไม่ทรงตัดว่าถ้าแค่นั้นเธอเวลาที่เธอจะยังไม่บวชจะไม่บวชแล้วก็เธอจะอยู่ครองเมืองต่อไปเธอก็จงเรียนการงานที่ก่อนเมื่อเธอเรียนการงานภาระคราิที่ต้องครองเรือนแล้วฉันจะบวช ่ันยายนรุตจินไถามว่าการงานนี้เป็นอย่างไรครับีนี้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าจริงอยู่เจ้านรุทย่อมไม่ทราบไม่ได้เหต่เกิดขึ้นแห่งอาหารแล้วก็จะทราบได้อย่างไงว่าการงานที่เขาทากันอย่างนั้นมีอะไรบ้างเพราะว่าท่านต้องการอะไรมันก็ได้สีหมดเพราะนั่นหมา,ายงการงานที่ท่านจะทํามันก็ไม่มี อาหารไม่เคยกเกิดขึ้นก็ไม่มีตามบัมบาลีที่ากล่าวว่าในวันหนึ่งบรรดาเจ้าสกยะสามองค์ด้วยกันคือท่านอนุรุตท่านพัทิยะท่านกินพิละนั่งปรึกษากันว่ามีชื่อว่าอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนบรรดาเจ้าสกยะทั้งหลายทั้งสามยังองค์นั้นท่านเจ้ากินพิละจะึงได้ตอบว่าอาหารไม่เกิดขึ้นในช้าง ทันนี้เพราะว่าได้ยินว่าวันหนึ่งท่านได้กินพิละท่านกินพิละนั้นได้เห็นข้าวเปลือกที่เขาขนข้าว้างเพราะเพราะฉะนั้นจึงได้ตัดว่าอาหารที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดในช้างนะท่านเห็นอย่างนั้นสําหรับท่านพรติยะตอบว่าก็กล่าวกับท่านกินพิละนั้นว่าท่านยังไม่ทราบ เพราะว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ธรรมดาของอาหารเนี่ยไม่เกิดขึ้นในหมอ้อที่เร่งกล่าวว่าเกิดขึ้นในในถางนั่นมันไม่ถูกตามพระบาลีเร่งกล่าวว่าท่านพัตติยะนั้นเคยเห็นเขาตักอาหารขึ้นมาจากในหมอ้อก็เลยคิดว่าอาหารไม่เกิดในหมอ้อนี่เป็นอันว่าไม่มีความเข้าใจกันสำหรับเจ้านรุษ จึงกล่าวก็ท่านนางสอนว่านี่ท่านนางสอนก็ยังไม่เข้าใจอาหารนั้นมันไม่ได้เกิดใน้างอาหารไม่ได้เกิดในมออาหารนั่นจริงๆมันเกิดขึ้นในถาทองคําใบใหญ่ไอ้ถาทองคําใบใหญ่ที่กล่าวถึงนี่ก็คือตกตกทองค <c oughs> าไอ้ถาทองคําใบใหญ่ที่อาหารไม่เกิดในสูงประมาณหนึ่งกมมรือใกล้ๆกับอก ตั้งนี้ตามพระบาลีท่านว่าได้ยินว่าท่านไม่เคยเห็นเขาทําข้าวเปลือกไม่เคยเห็นเขาหุงข้าวท่านเห็นแต่อาหารที่เขาคดเอามาใส่ไว้ในถาดทองคําแล้วตั้งไว้สนา,ท,า,ท,านนนนท่านเท่านั้นเพราะนั้นท่านเรียกกล่าวเรี่ว่าพวพัดทั้งหลายอาหารทั้งหลายแล้วนั้นยังเกิดขึ้นในถาดนั่นเองเพราะฉะนั้นบรรดากุลบุตรทั้งหลายจึงมีความไม่เข้าใจ ในเรื่องอาหารทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นผู้มีบุญมากที่ทำมาแล้วเมื่อไม่รู้แม้แต่ที่เกิดแห่งอาหารอย่างนี้ท่านจะรู้จักการงานได้อย่างไรใมบาดีท่านไม่ได้ว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้มีบุญที่จนล้นแล้วทั้าเราไม่รู้ว่าแม้แต่ข้าวที่จะบริโภคเข้าไปไอ้สวยเข้าไปมันมาจากไหนเข้าใจว่ามันอยู่ในภาชนะต่างๆตามที่ตามที่เคยเห็นมาเท่านั้น เป็นเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่เคยทําการทํางานอย่างอื่นมาเลยเมื่อท่านย่าอนุรุตนั้นได้สดับความที่ต้องมีการงานที่ต้องทายิ่งข้าไปจัดบอกกับท่านอะไรจ้าอนุรุตนั้นได้สดับความที่การงานทั้งหลายที่จะต้องที่เจ้าพี่ตัดบอกโดยนายเป็นท่านว่าอนุรุตจงมาเถิด ฉันยังสอนเรื่องการอยู่ครองเรือนเกตืออันผู้อยู่ครองเรือนนั้นันจะต้องไถานาเสียก่อนเ้าแล้วสิที่ข้าวไม่ได้เกิดในถาดเสแล้วข้าวมันไดเกิดในนาถ้าม่รู้กงงท่านบอกว่าจะต้องไถานาก่อนไถานาแล้วก็เก็บแล้วก็เกี่ยวว่าอยู่งที่สุดแกล่าว่าจะต้องไถานาก่อนดังนี้ เป็นของที่มีที่สุดไม่ได้เมื่อไถนายาแล้วต้นข้าวขึ้นเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาเข้าวช้างเข้าวช้างแล้วกกินกินแล้วก็ไถไาถายแล้วก็กิน,กกกกนว่ากันอย่างนั้นตัวป,ปีมันไม่มีที่สิ้นสุดใครกล่าวว่าด้วยความต้องการของผููครองเรือนไม่เอาแล้วท่านบอกพระนรุตเมื่อได้ฟังบา่ง,งานมันไม่รู้จักจบบอกถ้าอย่างนี้แล้วก็หม่อมฉันไม่อ่านแล้วไปจ้าพี่ ฉันไม่ยอมคลองเรือนแล้วฉันไม่ต้องการคําว่าไม่มีจะต้องฉันเินออกไปพร้อมกับโอรองงสงเจากสกยะตั้งหาคือว่าจะต้องบวชแล้วมาอยู่แล้วเปิดนีดท่อไออยู่เป็นคนนี่มันต้องทํางานนี่มันเหนื่อยสู้อยู่เป็นพระก็ไม่ได้ฉันจะไปบวชเป็นันว่าไดบอกลาท่านทรามหานามว่าถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอบวช กรบบัรดาท่านเจา้าท่านสักยะทั้งห้าคือลูกเจ้าเดยกันห้าองค์มีท่านพัทธิยะเป็นประมุขเือเป็นหัวหน้าเมื่อลาแล้วก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อนุปิยะอัมพวันทรงบวชแล้วเรื่องอมาบวชแล้วพระนุรุตก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำให้แจ้งในวิชาสาม คือหนึ่งทิฏฐิจุกุยานสองป,ปุเพนิวาสานุสติยานทิฏฐิปุกุยานในเห็นผีเห็นมันได้เห็นสัตว์นโลกเห็นสวรรค์ได้ตามชอบใจต้องการจะเห็นใครก็เห็นได้ป,ปุเพนิวาสานุสติยานในการสาม,มารถจะรสชาติถอยหลังได้ตามอธิยาสายัยแล้วก็อาสวะกยายานทำอาสวะให้สิ้นไปยานทั้งสามนี้รวมกันเรียกว่าที่เรียกว่าวิชาสาม ท่านทำให้แจ้งชนิชาวสามโดยลำดับเป็นผู้นั่งบนอาสนะเดียวไมายก้านนั่งอยู่ตรงไหนก็สามารถจะเล็งแลดูโลกธาตุพันหนึ่งได้โดยทิพยาคหลุดจะผมม่ขอผลมาขามป้อมที่บุคคลวางไว้บนฝ่ามือฉะนั้นนี่หมยความอาทิตย์ุยคุยยัขท่านแจ่มใสจะรู้โลกไหนก็รู้ได้ เมื่อผลมาคำป้อมที่กวางไว้ที่มือจะมองดูตรงไหนไม่ก็ยเห็นชัดท่านยิงเปล่งอุทานว่าเราย่อมระลุได้ซึ่งปุเพนิวาสา,านุสติญาณทั้งนี้เพื่ออาศัยบุญกรรมที่อธิฐานไว้ในการก่อนและเวลาที่ทำบุญขอกล่าวคะถาลุนลุนว่าเราย่อมระลุได้ซึ่งปุเพนิปุเพนิวาสา แล้วที่เปียกุเราก็ชำระแล้วเราเป็นผูน้ได้วิชาวสามเป็นผู้มีฤทธิ์คำสอนของพระพุทธเจ้าอันเราได้กระทำแล้วเวลานี้แปลหันบวชปุ๊บเดียวเป็นะ้าลหลานเลยก็ดีฐานบาร,รมีและบุญที่ทำแล้วดีดีนี่เป็นอนุว่าติจของท่านพอรนุตตามประวัยก็จบลงแค่นี้ แต่ก็ต้องยังไม่จบก่อนเพราะบุญที่สืบเนื่องกันมามีอยู่ด้วยท่านอนุรุตนีแทนที่จะทําบุญมาแต่คนเดียวก็ยังมีท่านสุมาณะเศรษฐีคอยโมทนาบุญด้วยบุญของบุคคลผู้ทําเนื่องถึงกันก็ต้องเนื่องถึงกันกันในชาติสุดท้ายคือความเป็นอรหันต์ไม่กันฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทรับฟังต่อไป ว่าการโมทนาบุญที่บุคคลอื่นทําแล้วโดยดีจะมีผลเป็นแระการใดเพราะนั้นว่าเมื่อท่านพิจารณาดูว่าเราทํากรรมอะไรหนอจยังได้สมบัตินี้เมื่อนี้ทราบแบบหน้าทิพย์เคุยยานว่าเราได้ตั้งความปรารถนาปรารถนาไว้แล้วแทบบาดทมบุญพระองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระนามว่ากระประัฐมุตระ แล้วก็ชาตต่อไปว่าการท่องเที่ยวอยู่ในสงสารในการอื่นน้นได้อาศัยท่านสมณะเศรษฐีในกรุงพาราณสีเลี้ยงชีพเป็นผู้ชื่อว่าเวลานั้นเราชื่อว่าอนนาภาระดังนี้แล้วจึงกล่าวว่าตอนนี้ก็แต่งวาจาเป็นราฐาลำพึงว่าในการก่อนเราเป็นผู้ชื่อว่าอนนาภาระ เป็นคนเข็นใจคนยาของท่านนักอของท่านสมณะเศรษฐีได้ถวายบิณฑบ,บาตแก่พระราเจกพุเจ้ามีนามว่าอุปริธ tha าเจกับพุทธะระเจกับพุทธะเ,ธเป็นผู้มียศตอนนี้ตามบัมบาลีทานกล่าวว่าถ้ารึลึกนึกถึงจะหายเก่าในครั้งนั้นท่านได้มีความบดีมิตกว่า เวลานี้สุวรรณเศรษฐีผู้เป็นสหายของเราฉันได้ได้ให้สั้าหานนะแกเรารับเอาส่วนบุญจากวินาบาตที่เราถราไวาแใ่พระปฏิกรพระเจ้าทรงพ่านนามว่าพระอุบริธาในกายครั้งนั้นเวลานี้เธอเกิดอยู่ที่ไหนมีบุญที่ทําเนื่องกันบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายเปืนเครื่องจูงใจให้นึกถึงกันอย่างนี้ นี่คนเราที่เกิดมาในเวลานี้ที่เคยร่วมบุญบารมีสร้างความดีอยู่ในการก่อนเราก็เห็นหน้ากันเข้ากันนึกจะรักกันบางทีพอได้ยินชื่อกันนึกรักกันพอใจกันอยากจะเห็นกันอยากจะคบหาสมาคมกันทำความดีทำความเด่นอะไรก็อยากจะทำด้วยกันเป็นหมู่เป็นคณะก็เพราะอาศัยว่าเคยได้บำเพ็ญบารมีสร้างความดีร่วมกันมานี่เป็นความเห็นอัตมา แล้วก็ความเห็นนี้ก็เป็นความเห็นที่ได้มาจากประสูนี้เห็นว่าพระอนุรุตนะท่านได้ดีแล้วก็เป็นนึกถอยหลังไปว่าแม่เพื่อนเราอยู่ที่ไหนนะคนนี้เคยสงเคราะห์อ,อนุเคราะห์เราติดตามเขาเวลานั้นตามพระบาลีจึงกล่าวว่าทีนั้นท่านได้ไลเห็นท่านเศรษฐีนั้นว่าบ้านชื่อว่ามุนดานิคม มีอยู่ในเชิงเขาใกล้ดงไ,ไดงไฟไหมไอ้ดงไฟไหมอ๋อดงไฟไหมม่คืดงไฟไหมใกล้อยู่ดงไฟไหมอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่ามหาสุมุนทะในมุตตะกะนี่คมนั้นมีบุตรอยู่สองคนซื่อชื่อว่าอีตามหามุนดะนี่แกมีลูกชายสองคน คนหนึ่งชื่อว่ามาหาสมณะอีกคนหนึ่งชื่อว่าจุละสมณะก็เลยในจํานวนบุตรสองคนนั้นสมณะเศรษฐีเกิดเป็นจุละสมณะไอ้จุละนี่แปลว่าเล็กใช่ไหมะมาหาแปลว่าใหญ่เป็น,นลูกชายแกชื่อว่าสุรณะไอส้สมณะนี่นเขาแปลว่าใจดีเป็นคนใจดีชื่อว่าใจดีสองคนไม่ใช่ใจร้าย คนหนึ่งเป็นพี่ใหญ่กว่าที่เจอให้ชื่อว่ามหาสุวรรณะคือสุวรรณะที่เป็นใหญ่น้องชายท่เจนให้ชื่อว่าสุวรรณะเล็กคือจุลสุวรรณะก็ในครั้งนั้นท่านได้เห็นแล้วก็ท่านได้คิดว่าเมื่อเราไปที่นันอุปการะจะมีหรือไม่มีนี่บรรดาท่านที่ได้ทิพยอยู่คุยาน,นี้ ท่านมียานิเศษสามารถจะทราบว่าถ้าไปที่นั้นจะมีประโยชน์หรือไม่แต่ความจริงพระทั้งหลายท่านก็ไม่เคยขยันนักในการใช้ยานเพราะว่าจิตท่านมีความสุขบางทีท่านไปไหนท่านก็ไม่ใช้ใช่ไเหมนกันอย่างพระมหาหายการศพกับนางราชาเทวิดาพระมหาหายการศพก็น่าจะใช้ยานว่าใครนั่มาจัดสถานที่จัดน้ํใช้น้ําฉันแต่ว่าท่านก็ไม่ทําอย่างนั้น ท่านปล่อยเสี้ยวทั้งวันที่สามจับได้ว่าน,นางมาทำการปัดกวาดสถานที่ของท่านเรื่องนี้ปรากฏในเรื่องราชาเทวธิดาแล้วก็หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คงได้รับฟังแล้วถ้ายังไม่ฟังก็หาเทปฟังได้ <c oughs> เมื่อใใท่านใคร่ครวญอยู่ก็ได้เห็นเหตุน,นี้ว่าเมื่อเราไปที่นั่นจุะสุวรรณเวลานี้อายุได้เจ็ดปี ถ้าจะออกบทถ้าเราไปแล้วก็เขาจะมีความเรื่มสายเด็กน้อยนจะเป็นเนนจะออกบทแล้วก็จากบรรลุพระรหันในเวลาที่ตรงขมเสร็จนั่นเองนี่ท่านที่ใดที่เดียวคุย,ยานจริงๆแกมใสท่านก็รู้เหมือนกันว่าเขาจะได้อะไรถ้าจะถามว่าเวลานี้พระทั้งหลายเขารู้ไหมละ่ะถ้าเป็นพระหลานได้วิชาสามว่าต,ต้องตอบว่าท่านรู้ ถาาถามว่าท่านรู้ว่าท่านพูดไหมถ้ามไม่มีความสําคัญท่านไม่พูดเจ้ยพูดไปเพื่อประโยชน์อะไรพูดแล้วเขาไม่เชื่อมันก็เดือดร้อนถ้าจะพูดก็ต้องมีประโยชน์จริงจะพูดจะถามว่าใครไปรหันบัางตอนนี้เห็นท่าจะไม่ตอบแล้วเดินไปคลำๆเาก็แล้วกันองไหนเป็นพระละหันองค์นั้นท่าก็เป็นแต่จะไปถามท่านไม่มีใครเขาบอก <c oughs> จะถ,ถามว่าจะสังเกตได้ยังไงก็บอกก็ตอบไม่นด้อีกนั่นแหละเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดตอบอย่างี้ดีกว่าเพราะเวลานี้อาตมายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เวลานี้อาตมาเป็นพระกลงหันพอหมุนไปหมุนมาหมุนจนสายตัวเกือบจะขาดมันเหนื่อยแสนที่ยนเหนื่อยแล้วก็เต็มใจเหนื่อยเพราะส่วนใดที่เป็นสานารณประโยชน์พร้อมเที่ยา ู้มไม่ทำแต่เฉพาะในเขตของพุทธศาสนาเท่านั้นแม้แต่โลก,กีวิสัยที่เป็นปัจจัยให้ชาวโลกมีความสุขถ้าจริงนั้นไม่เกินความสามารถก็พร้อมจะทำเมื่อทำงานมา,มากๆอย่างนี้จะเป็นพระอาหารหันได้ยังไงที่เขา,มาเม่แโกรนาการดำนังสือต่างๆว่าเป็นพระอาหารหันท่านผู้อ่านท่านผู้ฟังฟังอาตมาไวเสบ้างแต่ฟังชาวบ้านเขาพูดแล้วก็เชื่อไอ้เจ้าของเองพูดไม่เชื่อก็เหลือที่จะ แก้ไขแล้วก็ปล่อยกันไปอยากจะคลั่งจะใคร,จะ,ครจะเพ้อจะฝันนี่ก็ว่าไปตามอัธิยาสัยเอานี่ไปบ้าใครวะ้นเนี่ยเฮ้ยพระนี่ยุ่งจังไม่พูดเรื่องอะไรเป็นอนุวาท่านทราบแล้วว่ามาไปถึงนี่นจะบวชจะบวชแล้วก็จะเรียนบรรลุบรรลุอลหรหันต์เม่เวลาที่ปลงผมเสร็จนี่เป็นวิสัยของพอาาระอรหันต์ที่ได้วิชาสามเรื่องปัญญาหกหรือปริสัมพิทายาย แต่สำหรับท่านที่เป็นสุขาตมีสุขาวิปัสสโกมีพระบางท่านมาบอกว่าท่านเป็นอราหันต์แล้วแต่คนอื่นเป็นอราหันต์ท่านไม่รู้นี่ก็ช่วยเต็มทีที่แบบนี้ทําไมล่ะเขาเป็นอราหันต์แล้วทําไมเขาจะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นอราหารันต์ก็คนที่มีความรู้คนกินเหล้าถ้าคนอื่นเขากินเหล้าคุยกับเราคำตรงคำเราก็รู้ว่าคอเหล้าเหมือนกัน ทําไมท่านเปรหลานแล้วจึงจะไม่รู้ว่าท่านเปรยหลานก็แสดงว่าท่านผู้นั้นเกาะตำราติดจะแกะตำราไม่ออกได้แต่เกาะตำราไม่รู้จักแกะตำรานี่ย่องเข้ามาถามทิ้งวัดเลยนะมีพระหลายท่านมาแสดงความเห็นถึงวัดแต่อาตมาเองก็ขอถือกฎเกณฑ์ในพระไตรปิฎกเป็นสําคัญ เมื่อคนได้คุณธรรมชั้นไหนย่อมรู้ในบุคคลอื่นว่าได้คุณธรรมชั้นนั้นถ้าคุณธรรมี่เก็ได้สูงกว่าเราเราไม่รู้นี่เป็นเรื่องปกติทั้งนี้ถามท่านว่าใครเคยได้ทุติยชานบ้างท่านบอกว่าตอบไม่ได้มันเรื่องรอยจะตอบไม่ได้ในเมื่อเราอยู่ในหมู่คณะเดียวกันมันตอบกันได้ในบุคคลผู้สงสัยเอาจะวินิจฉัยไปมันเปลืองเวลาการฟัง หลังจากนั้นแล้วท่านก็นและก็แล้วท่านนั่นเองท่านเห็นแล้วเมื่อพระมหาเรรทราบว่าท่านสุวรรณะจูรสุวรรณะเจ็ดปีอายุได้เจ็ดขวบเมื่อไปแล้วท่านจะบทเนนติดตามมาขณะที่จะบทเนนเอามีโกนจดศีสโกนหัวเสร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อท่านเห็นแล้วอย่างนี้เอาตามพมารีนะจำนวนใครขัดหน่อย ในเมื่อภายในการฤรดูฝนที่จะเข้ามาก็หมายความว่าไอฤดูฝนนี่มันจะเข้าบรญสาท่านเียรนี่หอะไปนอากาศไปลงที่ประตูบ้านส่วนต่ามหามุนดาอุบาสกก็ <c oughs> <c oughs> เป็นคู่คุ้นเคยกับพระมหาเทระเมรกัน,นก่อนเหมือนกันหมายความว่าในสมัยที่ท่านบรรลุท่านยังไม่บวช ท่านพ่อของเด็กนี้ก็ชอบพอกันมาก่อนเมื่อเขาเห็นท่านมหาเทระครองจีวรในเวลาบินธาบาตยินีกล่าวกับมาหาสุวรรณผู้เป็นบทว่าพ่อเมื่อผู้เป็นเจ้าอนุรดเทระของเรามาแล้วเจ้าจงไปรับบาายของท่านให้ท่านเวลาที่ทคายรๆคนอื่นจะยังไม่รับบ่ายของท่านไป ไม่หมายความมารีบไปรับบาตรมานะประเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขาจะแย่งอบาตรไปซะก,ก่อนเราจะถวายทานกับท่านแล้วก็บ่พ่อจะให้เขาบวชสนะไว้ที่นี่นะรีบไปรับบาตรท่านมาท่านมาหาสุวรรณะแล้วก็ได้ทําอย่างนั้นแล้วอุบาสกก็ถวายพระเถระในเรือนในกวนถวายพระตาหารในเรือนนั่นเองเวลาถวายก็ถวายด้วยความเคารพ รับปริญาเพื่อต้องการให้ท่านอยู่จำพรรษานี่หมายความเวลาฉันก็ถามว่าเวลานี้ไปดูผลท่านจยู่จำบรษาที่ไหนทางนรุษเกงจะตอบว,ว่านี่เดาๆเอาพอแต่มาเดาเวลานี้การบรรษาเข้ามาถึงเขาอยากจะจำบรรษาแถวนี้ถ้าอย่างของบ้านบราก็หีแล้วก็รับแต่อย่างนั้นเดยคุณเจ้าจนจำบรรษาที่หนึ่ง การจำภาษาในสมัยพระพุทธเจ้าไม่ต้องถือว่าเป็นวัดเป็นสำคัญจะจำภาษาที่ไว้ก็ได้ที่ป่าใช้ก,ก็ได้ที่ป่าชาก,ก็ได้ที่เรือนว่างก็ได้ในตุ่มก็ได้ในโพรงไม้ก็ได้ที่บ้านเพื่อนก็ได้เพราะเวลานั้นวัดยังหาได้ยากตามพระวิน,นัยท่านตัดไว้อย่างนั้นดังนั้นเมื่อเขารับสัญญาคือให้สัญญาอนุญาตว่าจำภาษาที่นี่ได้ท่านก็จำภาษาที่นั่นท่านรับนิมนต์ เวลานั้นท่านวายศกได้ปฏิบัติพระเทระนั้นโดยตลอดไตรม้คือสามเดือน <c oughs> <c oughs> เป็นสมมอนว่าปฏิบัติอยู่วันเดียวคือไอความปลื้มปีติเมอเวลาสามเดือนผ่านไปนี่มันเป็นเวลาที่นานพอดูแต่อาศัยธรรมปีติเกิดขึ้นความเบื่อความหน่ายไม่มีมีแต่ความปราบเลือมเหมือนกับวันเดียวเท่านั้น นี่มีวันที่เป็นวันวัน,วนมาหาปวารณาคือวันออกพรรษายังไม่นำพระตรายจีวอนอาหารและวัตถุมีน้ำอ้อยน้ำมันแล้วก็สารไปต้นมาแล้ววางไว้ใกล้เท้าของพระเถระกราบเรียนว่าขอพระผู้เป็นเจ้าจงรับเถิดพระเจ้าค่ะพระเถระดังไม่กล่าวกับท่านมาหาเศรษฐีหรือว่าวาสุกว่าทัานยาเลยวาสก ความต้องการด้วยวัตถุอย่างนี้ไม่มีสําหรับเราอมาบาลสกยังกล่าวว่าท่านผู้เจริญนี่ชื่อว่า,าวัาวาสิกะคลาภะแม้ว่าจะยุง่งจะแปรมันชช้ชัดเนี่ยก็ไม่ได้กับคุณเลยคือลาบอันเกิดขึ้นแก่ผู้อยู่จำพรรษาขอพระผู้จเจ้าจรับวัตถุนั้นไปเถิดครับพระเทระเกล่าวว่าช่างเถิดอมบาสก ฉันไม่ต้องการเรื่องวัตถุนี้ต้องการอะไปทําไมกันเรืงบาสุกนี่กล่าวว่าท่านย่อมไม่รับเพื่ออะไรครับพระเทระคือพระนรุตกล่าวว่าแม้สมณเณรผู้เป็นกัปยาการุกคือผู้ปฏิบัติสพื่อมาเราในสน,นักของฉันไม่มีความจริงท่านจะเล่นลูกชายคนเล็กเพราะรู้ผลว่าลูกชายคนเล็กจะไปอรหัน พอเป็นเพื่อนกันมาในการก่อนเพียงได้ออกอุบายไม่รับของแต่ความจริงไอ้เรื่องของเนี่ยพระอราหันต์ก็อย่างนั้นแหละถ้าเห็นว่าไม่ได้ไปทําประโยชน์ที่ไหนท่านก็เฉยๆเห็นว่าของสิ่งนั้นพอจะเป็นประโยชน์ส่วนสาธารณประโยชน์ได้ท่านก็รับแล้วก็เต็มใจรับตอนนี้ท่านเป็นพระอราหันต์ในป่าไม่ทราบว่าจะแบกเข้าสุขสารไปไหนเพียงบินลบาตได้วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วบุญญาดีกายเขาพระนรุตก็มีมาก คำว่าไม่มีย่อมไม่ปรากฏแก่ท่านฉะนั้นท่านไปที่ไหนก็ตามเรื่องคำว่าไม่มีณาหันก็ย่อมไม่มีย่ไม่มีความลำบากท่านไม่ต้องการเพราะขัดศรัทธาแต่ถ้าว่ามีความประสงค์ยิ่งไปกว่านั้นคือต้องการให้ลูกชายคนเล็กของท่านอุบาสกเป็นอารหาันต์ซึ่งมีคุณค่าสูงกว่ายิงไม่รับที่ทางนี้เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าใจ พระบาสกจึงกราบเรียนว่าท่านผู้เจริญท่าอย่างนั้นมหาสุวรรณผูกก้เป็นบุตรชายคนใหญ่ของผมจักเป็นสมณะพระเทเระจเนียกล่าวว่าุบาสกความต้องการด้วยมหาสุวรรณของฉันไม่มีเลือกซะด้วยเน้นใหญ่ไม่เอาจะเอาเน้นเล็กทรมาบาสกนี้กราบเรียนว่าถ้าเช่นนั้นท่านผู้เจริญเมื่อมีความต้องการอย่างนั้นกบผมก็จะถวาย จะให้เจ้าจูรสมณนะบวชชายของเล็กไปบวชอยู่กับท่านเป็นสมณณน,นพระเทระรับว่าดีละแล้วก็ให้จูจูรสมณะบวชจูรสมณะน,นั้นเมื่อเวลาบวชก็รู้อรหันในเวลาที่ตรงผมเสร็จทันเองความจริงเรื่องนี้ก็น่าจะจบกิจกันเสียทีทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าจะเล่ากันไปเรื่องราวภายหลังมันก็อมากซึ่งเป็นเรื่องกับบคุคคลที่ทําบุญร่วมกันฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทตบริษัททุกท่านเมื่อฟังเรื่องนี้แล้วก็ได้โปรดรับทราบว่าพระอนุเทระมีทิปิยคุยานระอธิฐานบบรมีมีคําว่ามีผลดีในั่นยากาศก็เป็นเนื่องจากการอธิฐานว่าคําว่าไม่มีจงย่าปรากฏในข้าวเจ้าในสมัยกั